สวัสดีค่ะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์เกรด เอ สวยๆนะคะ มิชลิน สองหนึ่งห้า หกห้าสิบหก ปียี่สิบสามนะคะ คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนยางเปอร์เซ็นต์นะคะ Bridgestone สองหนึ่งห้า หกห้าสิบหก นะคะ เช่นกันนะคะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามไปที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี เบอร์นี้ได้เลยค่ะ <coughs> แวะมาเลือกดูได้นะคะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางใหม่สายซิ่งหรือยางใหม่ เอ ที นะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สี่ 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 หก แปด นะคะ ร้านสัญญาการยางค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ